ขอสวัสดีพี่น้องทั้งหลายตึงยิงตึงใจกะตึงใหญ่ตึงน้อย กะตึงบอกว่าก็ผู้ใหญ่ผู้น้อยป่อนานป่อน้อยปากันมาจัดลาย วันนี้ปากันมาแจกสวัสดีแม่แขกเป็นป้าอีนาย นอกะเจ้าพี่นายเป็นร้านอาหารไทยที่ร้านฝรั่ง วันนี้อย่างมาก็ดีอกดีใจ ก็จากเมืองไทยมาใจของไกล ขึ้นเครื่องบินที่เชียงใหม่ มาลงที่เกาหลีใต้นั้นนอ พอนาย อย่างมาม่วนอกม่วนใจ จากเมืองไทยบ่เคยบินสักเตือ กะจะกะจากเกาหลีมาหา อเมริกามันยังมาไกลลำ เพราะว่าเป็นลูกเจ้านาอยู่ที่บ้าน บ่เคยขึ้นเครื่องบินเหมือนกัน วันนี้การได้มาครั้งแรกก็เพราะว่าแขกเปิ้นมีบุญศูนย์ตา นอกะเจ้าพี่แนงก็แม่เลี้ยงเมืองแป้เปิ้นจังแห่ระเบิด <laughs> ว่าเล่นมาได้เลยว่าเล่นมาได้ จากเกาหลีมาเมือง ชิคาโกก็เป็นขีดเป็นคัน ยังมาม่วนใจเย็นลับมาได้สามวันลับอยู่วันค่ำ นอนในแม่วันเมืองไทยที่นี่นอนในมันก็มากลายเป็นเมืองคืนแต่นอก วันนี้ก็มาถึงอเมริก สวยบุราใจดีเจนลำ ครับดนตรีมันจบไปก่อนขออีก <laughs> ขออีกรอบสิไหมขออีกรอบสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจบนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้อวยพรให้แขกผู้มีเกียรตินะครับครับครับ พี่น้องอีสาน พี่น้องอีสานก็มา <laughs> วันนั้นวันเลี้ยงพระที่ที่ร้านก็เจอกันอีกครั้งอีกครั้ง ยังไม่ได้ห้องพี่น้องลำปางเต้ตะกี้เพื่อนขึ้นห้องเพลงหลายหลายรอบโอ้เสียงม่วนขนาด <laughs>